สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะจะพาน้องทับทิมนะคะ ไปเที่ยวที่อำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ นี่ พอใกล้ๆสิ้นปีแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ ไหนน้องทับทิมอยู่ไหนคะ น้องทับทิมอยู่ไหนคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะบ๊ายบายก่อนค่ะลูกบ๊ายบายก่อน วันนี้น้องทับทิมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะไปกินข้าวร้านไหน แล้วก็ร้านกาแฟตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บวิดีโอสวยๆมาฝากทุกคนกันค่ะ โอ้มีเด็กพร้อมไปเที่ยวมากเลยนะคะ ไหนหนูใส่แมสไว้ใช่ไหมคะ
ทีมหา
อ่า บ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนค่ะ
จะไปด้านจะไปด้าน
อะไร
อืม นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ อยู่บนเขานะคะ ตอนนี้อีกประมาณห้าสิบนาทีนะคะ เราก็จะถึงที่อำเภอปายนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่สะพานประวัติศาสตร์ปายแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะแวะจอดให้ทุกคนถ่ายรูปกันก่อนนะคะ โอ้วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ อันนี้เป็นช่วงกลางวันนะคะ บ่ายโมง ป่าเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปถ่ายรูปกัน สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ Coffee in Love กันแล้วนะคะทุกคน นี่เราพาน้องทับทิมลงมาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องทับทิมพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Coffee in Love ใช่ไหมคะ อ่า เรามากินข้าวที่นี่กันนะคะ คุณแม่สั่งข้าวไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ เราต้องรอก่อนนะคะ อืม ไปเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูบริเวณรอบๆนะคะ
มเลแมน มเลแมนอันนี้มาเลแมน
อืม
อันนี้
นี่ไงแค่แค่อยู่ตรงนี้เองค่ะ
ทีม you want to go swimming?
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้แวะร้านกาแฟเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่เรากำลังจะถึงที่พักของเราค่ะ
The team, you want to go swimming?
ว่ายน้ำไหมลูก นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึงที่พักของเราแล้วนะคะ
Say yeah ก่อน Say yeah.
สวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักของเราแล้วค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ
กระดาษดู
โอ้ยไม่ไปลูกไม่ไปค่ะ
กระดาษดู
เดี๋ยว
สอง
ที่มันจะเป็นเพื่อนกันหน่อยสิ เป็นนางฉันอยู่ในฟอง
หนึ่งสองสาม
พี่ฟ้าดูฉันอ้วนไหม พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าดูตัวฉัน อ้วนมาก
วันมา
จิ๋วสิ
วันมา วันมา วันนี้แบบนี้
สิ elephant แปนแปน
แบบนี้
elephant แปนแปนทำยังไงคะ
นี่
อ๋อ แบบนี้คือ elephant แปนแปนเหรอคะ อ๋อ
เพื่อนจะตั้งแต่แบบนี้บ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ คุณแม่มาแอบดู มีเด็กแอบมาออกกำลังกายนะคะทุกคน เห็นไหมน้องทับทิมกับพี่อิงฟ้าแอบมาออกกำลังกาย ที่ห้องฟิตเนสของโรงแรมนะคะ นี่ ทับทิมขา นี่ตอนเย็นนี้นะคะทับทิมจะพาทุกคนมาทานข้าวที่ร้านอาหารตรงนี้นะคะ
สวยมากเลย
เห็นไหมสวยมากเลยลูกมีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องก็ ไม่ได้ไปเดินที่ถนนคนเดินใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปนะคะอืมไหนหนูชอบเล่มไหนคะลูกชอบเล่มไหนคะอันนี้ใช่ไหมคะโอ้อันนี้คืออะไรเอ่ย Weekend
เอ็น
Weekend ใช่ไหมคะอ๋อมาเดี๋ยวคุณแม่ดูซิว่ามีอะไรบ้างคะข้างใน สวัสดีตอนเช้าค่ะ น้องทับทิม ตอนนี้หนูไปไหนคะ ไปเราไปกินข้าวกันใช่ไหมคะ อ่าไปเลยไปพี่ฟ้านำไป นี่นะคะ ตอนนี้ เรากำลังพาน้องทับทิมมาทานข้าวกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ตอนเช้าโอ้อากาศเย็นๆนะคะ ทุกคน มีหมอกนิดหน่อยนะคะ ไป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องทับทิมกำลังจะไปไหนคะ
ปักกิ่งก้าลงที่โรงแรม
ไม่ใช่ค่ะ ไปกินข้าวเฉยๆ ไม่ใช่ที่โรงแรมลูก ไปพาทุกคนไปกินข้าวซอยใช่ไหมคะ นี่ข้าวซอย ร้านดังของอำเภอปายใช่ไหมคะ อ่าปายเดี๋ยวเราไปกันเนาะ นี่ร้านเขาจะมีอยู่สองโซนนะคะ ก็คือโซนด้านบนนะคะ นี่ข้างบนก็จะมีที่นั่งหลายโต๊ะอยู่นะคะ นี่ในส่วนของข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้างล่างนะคะ นี่วันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวมาทานกันเยอะนะคะ
ที่นิมมานนะกี้
เออ นั่นแหละ ไหนพี่ทับทิมขา พี่ทับทิมทำอะไรอยู่คะ
แม่ประกัน
ฮะ
แม่ประกัน
ไม่แปรงฟันเหรอลูก ก็อยู่แปรงฟันแล้วร้องเมื่อเช้า ร้านกาแฟม่อนโก้นะคะทุกคนตอนนี้
โอ้ seven eleven is here.
ไม่ไกล นี่ไปเดี๋ยวน้องทับทิมพาทุกคนไปร้านกาแฟนะคะ นี่ตอนนี้เด็กดีจอดรถแล้วนะ นี่ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ค่ะลูก นี่ทุกคนดู
มอไซค์เท่มาก
นี่ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะทุกคน เมื่อเช้านะคะ หลังจากน้องทับทิมนะคะ ได้ไปร้านกาแฟช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็น้องก็ได้กลับมานอนหลับนะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้น้องตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วแล้วก็เล่นของเล่นกับพี่อิงฟ้าค่ะ ทับทิมคะ โอ้ยสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ได้แล้ว ได้ลูกโป่งมาแล้ว ไปไปเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้ ก่อนจะได้นี่ตัวเปียกหมดแล้วนะ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเติมพลังก่อนใช่ไหม เติมพลังเข้ามาเนาะ อ่ะเติมพลังก่อน
ทับทิม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินปายกันแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะพาทุก คนไปเดินชมบรรยากาศอ่าถนนคนเดินที่อำเภอปายกันนะคะ นี่ถนนคนเดินที่นี่นะคะ ชิลมากเลยนะคะทุกคน คืนนี้ไม่รู้นักท่องเที่ยวเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ อ๋ออันนี้เป็นหมี่นะคะทุกคน ไข่ใส่ใบตองไว้อ่ะเนี่ยดูสิ โอ้ยมันดูเออมันดูน่ากินด้วยนะคะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทค่ะ daddy อ่า ขอบคุณค่ะ อ่าลองกินดูค่ะ อุณหภูมิอุณหอ่า สวัสดีค่ะ ขายยังไงคะ
สี่ชิ้นยี่สิบค่ะ
เอาสี่ชิ้นค่ะ นี่ขนมบ้าบิ่นนะคะทุกคน
สีดำมันเย็นแล้วนะเดี๋ยวยายอุ่นให้
แปดชิ้นเหรอเอาแปดชิ้นแปดชิ้นเลยค่ะยาย อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ซื้อขนมให้กินเอาไหมคะนี่เรามาอุดหนุนยายนะคะ เราซื้อขนมบ้าบินนะคะ
สีนี้มันเย็นแล้วค่ะ
ค่ะ เอาอุ่นๆเลยค่ะ ให้ยายทำให้อุ่นๆเลยนะคะ เอาแปดชิ้นเลยเนาะแบ่งกัน อ่ะอยู่กินไหมหนูกินไหมคะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ว้าว น่ากินจังเลยค่ะทุกคน
You
อันนี้ไม่เผ็ดจริง
นี่ค่ะทุกคนยำหมี่ยูนานะคะ ที่เราสั่งได้แล้วค่ะ
ๆเอาอะไรเปล่า เอาอีกไหม
นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ ไหนที่ไหนคะโอ
อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ
้ โอ้ขอบคุณค่ะ เห็นไหมมีน้ำซุปด้วยค่ะหนูกินไม่ได้เดี๋ยวให้แม่ให้เจ้าทีมกินเนาะนี่อะไรจะกินไหมคะเนี่ย
ดาวดอก
The dog the dog The dog the dog นาย The dog น่ารักไหมคะ เฮ้ย The dog น่ารักไหมคะ
กะทิหนึ่งอันนะ
อ่านี่นะคะทุกคน
มาดีค่ะ
โอ้ชี้ชี้อย่างนั้นทำไมล่ะ ชี้อย่างนั้นก็ต้องเอาเลยนะคะอันนั้นนะ
ไม่เป็นไรค่ะมันห่อห่อ
อ๋อไอติมโบราณนะคะทุกคนนี่เราแวะซื้อกินไอติมโบราณมันน่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย
มาอะไรอีก
เอาเอาใบเตยหนึ่งค่ะ
ลูกเอาไหม
เอาใบเตยหนึ่งค่ะแล้วก็กะทิอีก
ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนร้านนี้นะคะน้ำกระบอกปลายนะคะนี่ร้านนี้ได้ขายดีสุดๆเลยนะคะทุกคน เป็นน้ำสมุนไพรที่ใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้นะคะร้านนี้ สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้น้องทับทิมกินข้าวเช้าเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้หนูไปไหนคะ
โรงแรม
ไม่เรากำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะใช่ไหมคะอ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ บ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่ติดตามหนูนะคะบ๊ายบายก่อน
พี่ว่าอยู่นะ
หาพี่ฟ้าพี่ฟ้านำหน้าเราไปแล้วลูก พี่ฟ้านำหน้าเราไปแล้ว
ต้นไหนอยู่นะ
ตำหนาวไปข้างหน้าแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน